สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับการแข่งขันซีซั่นที่ หกสิบสอง ซีซั่น full ทีมชาติ EURO สองพันยี่สิบ นะครับก็เดินทางมาถึงรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับกลุ่ม E เนี่ยมีฝรั่งเศส สาม ทีมนะครับอังกฤษ หนึ่ง ทีม เรามาดูคู่นี้นะครับคุณพีฮะพบกับคุณเบฟคุณเบฟเนี่ยเป็นแชมป์เก่า สาม สมัยนะครับคุณพีเนี่ย ranking หนึ่งพันหกร้อย กว่าเลยนะคุณพีจะเล่นฝรั่งเศสครับส่วนคุณเบฟจะเล่นทีมชาติอังกฤษครับและตอนนี้ในเกมเนี่ยสามารถเลือกโมเดลทีมชาติได้แล้วนะครับได้อรรถรสแน่นอนครับไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมพีมาจากขับ แปด อี แปด แปด ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเบฟฝากเชียร์ด้วยครับผมครับ
เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในนัดแรกกันก่อนนะครับนัดแรกเนี่ยฝรั่งเศสของคุณพีนะฮะจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับรอบแบ่งกลุ่มก็แข่งแบบพบกันหมดเย่าเยือนนะครับเป็นการเก็บคะแนนไปนะฮะใครได้ที่หนึ่งและที่สองของกลุ่มก็จะเข้าไปสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับผมฝรั่งเศสมาได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากการต่อบอลไปป๊อกบากิสมันสุดท้ายเป็นเบนเซม่านะครับพิงโจโกเมสหลบโจโกเมสได้แล้วก็ซัดเข้าไปโอ้ยังเหนือเลยครับแคริมเบนเซม่าครับยิงประตูขึ้นนำให้กับฝรั่งเศสไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ยี่สิบครับ ดูฮะต่อมาจากกลางสนามป๊อกบากิสมัน แล้วพลิกไปพลิกมาเหมือนพลิกแล้วบอลลอดขาโจโกเมสด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่จากจังหวะเคลียร์จากลูกเสียประตูเมื่อสักครู่นี้นะครับทีมชาติอังกฤษของคุณเบฟนะครับก็มาได้ประตูตีเสมอครับ แรดฟอร์ดเนี่ยครับคืนมาที่ฮัสซันโอดอยครับแล้วก็เบิ้ลไปที่แรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนก็วิ่งเติมมาพอดีนะครับยิงด้วยซ้ายเข้าไปเป็นประตูตีเสมอให้กับ คุณเบฟครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะก็เป็นจังหวะเคลียร์นะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นเร็วแบบส่ง สองสาม จังหวะถึงประตูนะฮะย้อนกลับมาที่ฮัสซันโอดอยนิดนึงนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปใหม่ที่แฮร์รี่เคนที่วิ่งเติมขึ้นมาครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับก่อนหมดเวลาอังกฤษของคุณเบฟได้ลูกเตะมุมนะฮะบอลย้อนกลับไปที่เมสันเมาส์คือมาที่อเล็กซานเดอร์โนครับซานโช ล็อกครับล็อกแล้วผ่านไปได้แหวกแล้วเป็นคนจบเป็นแฮร์รี่เคนครับ แม่โชว์ฟอร์มดีฮะในเกม <laughs> ตอนนี้ในชีวิตจริงเนี่ยยังเรียกฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับ ซัดคนเดียวสองลูกครับในแมตช์นี้นะเป็นประตูที่สองของทีมชาติอังกฤษคุณเบฟครับสองประตูต่อหนึ่ง ต้องชมซานโชด้วยนะครับจังหวะนี้ล็อก fake เข้ามาแล้วแหวกตรงนั้นมีสี่คนนะฮะหลบมาหมดเลยนะครับก่อนที่คนจบจะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยทำประตูกันเพิ่มไม่ได้นะครับจบเกมในแมตช์แรกนะครับฝั่งอังกฤษของคุณเบฟนะครับบุกมาเก็บสามแต้มจากฝรั่งเศสคุณพีได้สำเร็จนะครับได้สามแต้มในแมตช์นี้ไปนะครับผมโอกาสก็พอๆกันนะครับแต่ว่าคุณเบฟครองบอลเยอะกว่านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูการแข่งขันในนัดที่สองแบบเต็มๆกันเลยนะฮะมาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับจัดทีมแบบไหนฮะฝั่ง full อังกฤษของคุณเบฟครับใช้แผน สี่ หนึ่ง สาม สอง หรือว่า สี่ สี่ สอง Diamond นะครับผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับโจโกเมสเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายเป็นชิเวลแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับดีแคนไลส์ครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายคารามฮัสซันโอดอยนะครับฝั่งขวาจาดอนซานโชมิดฟิลด์ตัวรุกเมสันเมาส์คู่ซูน่าแมตช์นี้เนี่ยเลือกเป็นแฮร์รี่เคนครับยืนคู่กับโดมินิก คาเวิร์ดเลวินนะครับผมอ่าคู่หน้าน่าสนใจนะครับฝั่งของฝรั่งเศสคุณพีครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเวสลีย์โฟฟาน่านะครับคู่กับลาเฟียวารานครับแบ็กซ้ายเฟลองเมนดี้ครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวาเอ็งโกโลกองเต้นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับอับดูไลดูกูเล่กับพอป็อกบานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกอองตวนกิสมันคู่ซูน่าแน่นอนครับวัยรุ่นปารีสคิเลียนเอ็มบัปเป้เวอร์ชันตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับยืนคู่กับคาริมเบนเซม่าตันเก้าสิบเจ็ดนะ ครับผม
Una tarde para recordar.
เอาละครับนัดที่สองนี้ฝั่งทีมชาติอังกฤษของคุณเบฟนะครับจะเป็นเจ้าบ้านบ้างนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งทีมชาติ
Ojalá pudieran ver lo que yo he visto esta tarde. La atmósfera prepartido ha sido maravillosa y el buen clima se ha trasladado al público en las gradas.
อังกฤษเนี่ยมากับชุดเสื้อสีขาวบุกจากซ้าย ไปขวานะ ครับ ฝรั่งเศส ของคุณพีนะฮะก็มา
Nos han dicho que seguramente el estadio esté lleno
กับชุดสีน้ำเงินเข้มนะครับบุกจากขวาไป
y no lo pongo en duda después de escuchar el nivel de decibelios.
ซ้ายตอนนี้เนี่ยเกมปลดล็อกให้เราสามารถเลือกใช้โมเดลทีมชาติได้ แล้วนะครับ
Da gusto ver estas cosas cuando nos sentamos a disfrutar de lo que más nos gusta de este deporte, que siempre consigue engancharnos y traernos de vuelta al asiento.
นอกจากทีมชาติ ดังๆแล้วนะฮะ ทีมชาติไทยก็มี นะเผื่อใครไม่ทราบนะครับ เข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ แมตช์นี้จะ เก็บสามแต้มได้เป็นนัดที่สองหรือ เปล่านะครับคุณเบฟ คุณเบฟก็มีดีกรีเป็นแชมป์เก่าสามสมัยนะฮะ
Una imagen para quedarse embelesado, sin duda, uno de los estadios más impresionantes de esta parte del mundo.
ซีซั่นนี้ก็มาเล่นสู่ทีมชาติบ้างนะครับ แต่ก็ยังใช้ แผนเดิมที่คุ้นตานะครับ สี่สี่ สอง Diamond นะเป็นแผนที่ผมชอบมากใน winning เลย บอลเป็นของฝรั่งเศสครับ
Las hostilidades llegan otra vez a la cancha.
เอาดูกูเล่ครับจ่ายติดอเล็กซานเดอร์อาโนฮัสซันอดอย มาที่แรดฟอร์ด
Julio, igual es una pregunta demasiado subjetiva, pero ¿quién crees que será el jugador que marque la diferencia?
ตามกราฟิกเนี่ยจะ เป็นคาเวิร์ดเลวิน เล่นยืนคู่กับ แฮร์รี่เคนนะฮะแต่ว่าลงสนามจริงจะเป็นแรดฟอ ร์ดนะฮะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
Bueno, un jugador para el que marcar goles es tan natural como respirar.
นะครับ ซานโช speed มาแล้วครับ ล็อกกลับแล้วเมนดี้
Karim Benzema, el gran Karim Benzema, el gato Benzema.
แย่งกลับไปได้ครับ
Es que te la lía en un momento por cómo se mueve.
เป็นบอล ของคุณพีบ้างครับ ทีมชาติฝรั่งเศส
Ver jugar a Benzema es un curso de fútbol.
ดูกูเล่ไปตรง กลางครับกิสมัน กอง เต้ข้างหน้านุน
Por más que quiera, no puedo discrepar.
มีเบนเซม่าครับ
Este partido parece ser de los que llevan su nombre.
เบนเซม่า พลิกมารอเอ็มบัปเป้ขยับแต่ว่าดูกูเล่เติมขึ้นมาครับดูกูเล่คืน เบนเซม่า
Pueden tener una buena ocasión.
เบนชีเวลหุบเข้ามาช่วยครับแม็กควายหนุนขึ้นสูงด้วยนะจังหวะนั้นเอาละ ครับอังกฤษของคุณเบฟคาเวิร์ด
La manda arriba.
เลวินหมุนตัวจ่ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับท่วงท่าไม่ดีจ่ายบอลเสียไปครับเป็นบอลของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งฮะกองเต้เติมขึ้นมาช่วยเกมรุกครับ
Pasan a la alternativa. Kanté. ¡Cómo la enchufe!
เอ็มบัปเป้รอจังหวะพลิกแต่ว่าแม็กควายเดาทางถูกนะครับเอาแต่จ่ายบอลขึ้นหน้าก็
¡Es gol seguro!
<laughs> ไม่มีผู้ เล่นของ อังกฤษเลยครับ
No encuentran la manera de deshacer la telaraña defensiva del rival, ¿eh?
ฝรั่งเศสของ คุณพีได้บุกต่อครับเบนเซม่าพลิกแล้วจ่ายลูกนี้กิสมันยิงติดเซฟ
¡Prueba suerte!
เอ็มบัปเป้ซ้ำเรียบร้อยเลยครับแม่พิกฟอร์ดนะครับอุตส่าห์เซฟ
¡Lo vuelve a intentar! ¡Gol!
ได้จังหวะลูกยิงของอองตวนกิสมันครับเน่นี่คือ
Y ahí tenemos el primer tanto del partido.
เสื้อทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับทำให้
Lo ha hecho muy bien en la primera tajada, pero nada que hacer en el segundo disparo.
ซีซั่น นี้ของเรานะครับมี อรรถรสมากขึ้นนะ เราเปิดการแข่งขันก่อนที่จะมีชุดทีมชาติให้เลือกเล่น
Muy bien jugado, ¿eh? Perfecto. Siguió la jugada sabiendo que al portero le resultaría muy complicado atajar la pelota y además tuvo el premio que merecía.
กันนะครับ มาสักทีฮะดีกว่า ไม่มาครับมา ช้า ดูจังหวะเบนเซม่าพลิกซ้ายพลิกขวานะครับตวัดมา กิสมันยิงแบบไม่ต้องจับนะครับแต่ว่าพิกฟอร์ดเนี่ยล้มตัวใช้ขาเซฟได้แต่บอลมันไม่ไปไหนอะมันเข้าทาง วัยรุ่นปารีสเลยครับซ้ำดาบสองไปแบบสบายๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
Y se abre la lata.
เอาละฝรั่งเศสขึ้นนำบ้างครับ
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles. Es que el noventa y nueve por ciento de las veces acude al rescate de su equipo cuando más lo necesita.
มีประตู แรกเกิดขึ้นแล้วนะ ครับในแมตช์นี้ อังกฤษมาใหม่ครับ
Un goleador es esto.
เบนชีเวลตบมาด้านในครับเมสันเมาส์ ออกมาทางขวาครับอเล็กซานเดอร์อาโน ซานโชยัด เข้าไปด้านในครับคาเวิร์ดเลวินคืนมาที่
¡Qué buen control!
ซานโชครับเปิดเข้าไปเมาเติมขึ้นมามงมงไม่ได้ครับ
Se las ha apañado para conseguir espacio.
เคลียร์ออกมาได้ครับ
La manda lejos y no se complica.
ฝรั่งเศส ถ้าแมตช์นี้เนี่ยคุณพีเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับถ้าแพ้คุณเบฟทั้งไปทั้งกลับเนี่ยลำบากเลยนะฮะ หกแต้มเนี่ยหายไปเลยนะครับก็เหลือการแข่งขันอีกสี่นัดนะฮะ
Kanté, su rival, bien les puede agradecer el regalito
ที่หนึ่งที่ สองเข้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับที่สามนี่ตกรอบนะไม่มี
para conseguir así el uno cero.
ที่สามที่ดีที่สุด เหมือนบอลยูโรจริงนะครับ <laughs> ฝรั่งเศสตัดได้ป็อกบาเอ้า
Pogba
โดน
consigue imponer su físico y acaba ganando el balón.
ฮัสซันโอดอยครับมาแย่งจากด้านหลังเป็นบอลของอังกฤษแล้วครับคาเวิร์ดเลวินพลิกมาซานโชขวายังไม่ให้ครับ
Menudo repertorio tiene este.
คาเวิร์ดเลวินพลิกไป แล้วดีดเข้าไปด้านในเมสันเมาล้มตัวยิงเรียบร้อยเลยครับ
¡Ocasión clara!
หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ
¡Ahí va, ahí va, ahí va!
ทีมชาติอังกฤษ
¡Gol, gol, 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 gol!
ของคุณเบฟครับตีเสมอได้แล้วจากเมสันเมาครับ แม่ต้องชมคาเวิร์ดเลวินด้วยนะครับใช้ความหนาให้เป็นประโยชน์ครับ
En cuanto han recuperado la posesión, han tenido la rapidez y la decisión que hacen falta para montar una jugada de contragolpe.
บังเหลี่ยมได้ สวยมากครับดูฮะ ไม่เสีย บอลครับบังเหลี่ยมแล้วดีด เมสันเมาส์เนี่ยเติมขึ้นมาพอดีครับ ยิงตามน้ำเข้าไปอย่างสวยฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดูฮะความหนา โฟฟาน่าเอาไม่อยู่ครับ ดีดด้วยหัวเกือกครับ แล้วเมนดี้หุบเข้ามาช่วยก็ไม่ทันแล้วครับ เอาละครับทีมชาติอังกฤษของคุณเบฟครับตีเสมอได้แล้วแบบนี้ก็ลำบากคุณพีแล้วฮะก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดว่า สองนัดกับคุณเบฟเนี่ย เก็บคะแนนไม่ได้เลยเนี่ยที่เหลือจะลำบากนะครับ
El partido se reanuda con tablas en el marcador.
ข้อดีของรอบแบ่งกลุ่มนี่คือ
Sabíamos una cosa, iba a ser un partido igualado y de momento vemos que en efecto así está siendo.
ความ กดดันจะน้อยกว่า รอบน็อกเอาท์นะครับ พยายามเล่นในสไตล์ของตัวเองเก็บคะแนนมาให้ได้มากที่สุดแล้วครับ เอาเฮนเดอร์สันจะออกทางด้านซ้ายครับฉลับเป็นบอลของฝรั่งเศสแล้วเบนเซม่า speed ลูกนี้มีช่องครับเอ็มบัป เป้พัก
Ahora que tiene el balón puede crear ¡Menudo disparo!
ได้เอ็มบัปเป้เข้าขวาแล้วปั่นนิดนึง โดนเบียดด้วยนะครับยิงไม่ค่อยถนัด เท่าไหร่
¡Qué, qué gran parada, señores!
จอร์แดนพิกฟอร์ดครับบินรับสบาย เลย
Aplaude el paradón del portero.
กำลังจะเข้าสู่ช่วง ทดเจ็บแล้วฝรั่งเศสตัดได้นะครับเบนเซม่าป็อกบามีกันแค่สามคน
Está claro que se lo merece, la tajada es bárbara, bárbara.
¡Puede intentarlo!
ครับเอ็มบัปเป้พลิกมาติดแม็กควายแหมดักทางได้สวยครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับทดศูนย์นาทียิง
¡Qué buena primera parte!
กันไปได้คนละหนึ่งลูกครับ
Empate a uno en el marcador, pero lo más interesante ha sido el juego que hemos disfrutado.
ฝั่งคุณเบฟเนี่ยครองบอล ห้าสิบสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะ กว่าเล็กน้อยนะฮะ
Un fantástico partido por ambas partes.
ดูการเจาะ ของคุณพีเนี่ยเน้นเจาะตรงกลางนะครับ
Esperemos que el resto del partido sea igual de bueno.
เพราะแผนนี้ก็เน้นเจาะตรงกลางอยู่แล้วนะ เดี๋ยวต้องดูอีกสี่ สิบห้านาทีนะคุณ
Empate a uno en un partido muy igualado por el momento.
เบฟถ้าเกิด ชนะได้อีกนัดหนึ่งเนี่ยโอ้โหโอกาสที่จะเข้ารอบสิบหกทีม
Un partido muy igualado durante esta primera mitad.
สุดท้าย แล้ว ก็เข้าไปป้องกันแชมป์ไล่ล่า
Vamos a ver qué cambian los técnicos en el descanso para deshacer el empate que tenemos ahora mismo en el marcador.
แชมป์อีกสมัย หนึ่งเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะ ครับ แต่เส้น ทางนี่ เพียงแค่ครึ่งทางของซีซั่นนี้นะครับมาชมเกม ในครึ่งหลังกันต่อฮะฝรั่งเศสได้บุกมาครับเอ็มบัปเป้เบนเซม่ายิงเข้าไปแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งโอ้โห
Y ya hemos empezado. ¡Busca el disparo! ¡Ha entrado! ¡Gol! Y vuelven a romper la igualdad después del descanso.
ห้านาทีแรก และห้านาทีสุดท้ายเนี่ย สำคัญเลยครับ คาริมเบนเซ ม่าครับ
Es que no hay que complicarse mucho la vida para saber quién ha marcado, hombre.
ดูฮะกรีซมันสุด เหยียดดีดมาให้
No se puede esperar menos de un jugador con esa clase.
กับเอ็มบัปเป้รอพลิกคือแม็กควายดักทางถูกแล้วนะ ครับแต่ว่าสกัดไม่ได้นะฮะ
Un gol fantástico en todos los sentidos.
จังหวะจ่าย ของเอ็มบัปเป้ให้กับเบนเซม่าดูฮะแม็กควายดัก วิ่งมาถูกทางแล้วแต่ว่าไม่ทันครับสกัดไม่ทันแล้วอเล็กซานเดอร์อาโนเนี่ยหุบเข้ามาก็สกัดบอลไม่ได้นะครับ อเล็กซานเดอร์โนเนี่ยอาจจะมีจุดเด่นในเรื่องของการ เปิดบอลที่แม่นยำนะแต่ว่าการเข้าปะทะบอลการสกัดบอลหรือการเล่นเกมรับเนี่ยอาจ
Esto es justo lo que estábamos esperando.
จะเป็นรองแบ็คขวาคนอื่นอย่างเช่นวันวิซาก้านะครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็
¿Y quién abre el marcador otra vez?
สกัด
Pues el de siempre, el de siempre.
เบนเซม่าไม่ได้ด้วยนะฮะ
Gran inyección de moral para su equipo.
เอาละครับ สองประตูต่อหนึ่งฮะ มาดูจังหวะเล่นเร็วของอังกฤษคุณเบฟครับแรดฟอร์ดติดมาเฮนเดอร์สัน
¡Qué buena combinación! No se han entendido muy bien en esta ocasión.
แรดฟอร์ดลงมาแล้ว นะครับในช่วงครึ่งหลัง ออกบอลไวก็แม่นซะด้วยครับฮูโกโยริสกิส มันมาที่เอ็มบัปเป้
Recibe el balón. A ver qué inventa ahora.
แหมรีบจ่ายไปหน่อยแม็กควายยังบังเหลี่ยมไว้ได้ครับไม่งั้นอาจจะ
¡Qué buen corte! Estuvo listo y evitó el peligro.
หลุดได้นะ อังกฤษไปทางด้านขวาครับกรีนวูดก็ลงมาใหม่นะครับ ส่งสองกองหน้าของแมนยูลงมานะฮะซาน
La juega hacia la derecha.
โชกรีนวูดเฟกแหมโฟฟาน่าดักทางได้สวยครับแล้วต้องระวังจังหวะสวนของฝรั่งเศสด้วยนะ
¡Esas no se perdonan! Trata de ponerla en profundidad.
สี่ สามหนึ่งสอง
Hizo bien en ir a por el balón, pero no había mucho que pudiera hacer.
แต่อังกฤษเอาคืนมาได้แล้วครับเมสันเมาส์ฝาก ไว้ที่แรดฟอร์ดคืนมาที่เมาส์เบิร์นให้กับกรีนวูดจ่ายต่อแร ดฟอร์ดแล้วโอ้โหตั้งบอลแล้วยิงเรียบร้อยเลย
La llega la ocasión. ¡No perdona!
โอ้จังหวะทำชิงของคุณเบฟลูกนี้อย่างสวยเลยครับ
¡Consiguen empatar el encuentro!
แม่สองประตูต่อสอง คือตัดเกมมาได้ปุ๊บทำชิงเปาะแปะเปาะแปะตูมเข้าไปเลยฮะ
Una precisión de cirujano.
ดูครับ
A veces, a veces es mejor no pensártelo dos veces y probar suerte.
เริ่มจากเมาส์ แรดฟอร์ด
Le pegó de fábula, ¿eh?
กรีนวูดแรดฟอร์ดอีกทีหนึ่งแล้วยิง
Impresionante. La puso a buen recaudo del portero.
จังหวะรับบอลจากกรีนวูดเนี่ยมีตั้งบอลให้บอลกระดอนขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วแปรเล่นทางไปเลย ดูฮะกรีนวูดพลิก จ่ายอ้อมตัวแล้วก็ ตั้งบอลมาแล้วยิงเล่นทางสบายเลยครับ พุ่งไปสุดเหยียดแล้วนะครับโยริสไม่ทันแล้วครับเอาละครับคุณเบฟตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อสอง ไม่ยอมเสียสามแต้มง่ายๆครับ
De nuevo tablas en el marcador.
เหลืออีกประมาณสามสิบนาทีเอาชน
Falta. Pues sí, sí, el árbitro la ha pitado.
กันกลางสนามครับ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกม อืมเหมือนจะ อาจจะตั้งใจตัดเกมนะครับเพราะว่าจังหวะเขี่ยเนี่ยอันตรายนะ อังกฤษของคุณเบฟครับไปตัดเกมกองเต้ไว้เพื่อสกัดไม่ให้เล่นเร็วจากจังหวะเขี่ยนี่นะครับ กดหยุดเกมนะครับเดี๋ยวเรามีการปรับทัพนักเตะกันเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะเหลือประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ จะเจ้ากันไปเก็บกันไปได้คนละหนึ่งแต้มหรือว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับพลิกแซงกลับมาเก็บสามแต้มได้ต้อง รอลุ้นเวลาที่เหลือแล้วครับ
Bueno, pues parece que tenemos cambios en los dos equipos.
ลาฮิมสเตอร์ลิงครับลงมาแทนฮัสซันโอดอยครับแล้วก็เบนเซม่าถูกถอดออกไปนะฝรั่งเศสลากาเซตนะครับลงมาแล้วจังหวะนี้ลากาเซตพลิก
Doucouré está solo.
แล้วยิงโอ้โหเกือบจะได้
¡Busca el remate!
super sub ครับ จากจังหวะฟรีคิกเนี่ยนะครับ
Una muy buena parada.
บล็อกบาร์นะจ่ายมาที่ดิกูเล่ดิกูเล่แทงลูกนี้ลากาเซตพลิกหนีแม็กควายได้ครับสลัดได้
Vaya, que viene reaccionado. Una parada de muchísimo mérito.
แล้วอาโนก็สไลด์ไม่โดนบอลด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังติดเซฟจอร์แดนพิกฟอร์ด ยังได้เตะมุมครับฝรั่งเศส บ็อกบาอยู่ที่บอลครับ บ็อกบาปาดเข้าไปกิสมันโถมมาหม่งได้หม่ง ด้วยนะครับแต่บอลไม่เข้ากรอบ
No ha habido suerte.
Hay que reconocerle el esfuerzo, ¿eh?
ไม่แน่ใจ ว่า
Pero es que tenía tantos defensas encima que era prácticamente imposible.
โดนผู้ เล่นของอังกฤษออกด้วยหรือ เปล่านะ ถ้าฉลับก็ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับฝรั่งเศส นั่นแหละครับได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ บ็อกบาคนเดิมครับปาดไปที่เดิมๆเพิ่มเติมคือหม่งไม่ได้เมสันเมาส์หม่งเคลียร์ไป ออกข้างไปเลยครับ ได้ ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับฝรั่งเศส
Eso es saque lateral.
โหมกระหน่ำบุกอยู่ในช่วง สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะครับดูกูเล่ ตั้งคืนมาที่เมน ดี้จ่ายฉลับ
Estaba muy bien posicionado y cortó ese balón.
เอาละฮะเป็น บอลของคุณเบฟบ้างครับ แรดฟอร์ดจ่ายลูกนี้ซานโช
Quiere demostrar que aparte de marcar goles, las estrellas deben trabajar para el equipo.
ใช้ speed แล้วครับจังหวะสวนจะทำได้ดีแค่ไหนฮะจังหวะ นี้วิ่งไปสองคนชี้แล้ว ครับ
El trabajo y la disciplina son los que hacen de él un jugador muy completo y yo creo que cada vez veremos más jugadores así.
ซานโช ยังไม่จ่ายซานโชตบเข้ามาด้าน ในแล้วจ่าย ไปที่อเล็กซานเดอร์โดฉลับครับ พยายามตวัดจังหวะเดียวเข้ามาด้านในนะครับติดโฟฟอน่า ไม่ได้แล้วครับเหลือยี่สิบนาทีบอลอยู่ที่ป็อกบา
Pogba. Mbappé.
เอ็มบัปเป้ฝาก ไว้ที่ลากาเซต
A ver qué se saca de la manga.
ลากาเซตพลิกออกซ้ายโอ้โหไม่มีปีกครับแผนนี้ต้องรอ ซี เอ็ม เอฟ เติมครับ เอ เอ็ม เอฟ เติมขึ้นมาครับกิสมันกิสมัน speed ไปริมเส้นแล้วเปิดฉลับ
Griezmann. Lanzamiento al segundo palo.
เป็นจังหวะได้เปรียบได้เล่นต่อฮะดูกุเล่เข้าซ้าย
¡Va a marcar!
ลากาเซตพลิกแล้วโอ้ยล้ำหน้าไปนิดนึงฮะ
¡No puede fallar! Y el linier le pita fuera de juego con todas las de la ley.
ดูครับ ประมาณ ครึ่งก้าวนะครับ
Creo que se merecen más. Se nota que están intentándolo por todos los medios.
จ่ายไปแล้ว จริงๆถ้า
Gran trabajo por su parte.
เอาฟรีคิกน่าจะดีกว่านะ <laughs> แต่บางทีมันก็บังคับอะไรอ้าวพลาดเลยครับเอ็มบัปเป้
¡Menudo regalo! ¡Vaya cañonazo!
โอ้โห จอร์แดนพิกฟอร์ดครับฝันร้ายเลย
¡Sencillamente espectacular!
โอ้โห
¡Un gol sensacional!
โอ้แสบจริงครับวัยรุ่นปารีส
Madre mía, qué golazo, qué pedazo de gol.
จอร์แดน พิกฟอร์ดต้องระวังให้ดีนะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยจังหวะส่งสั้นจากลูกฟรีคิกจากผู้รักษาประตูแบบนี้ฮะ
Ha sido espectacular, ¿eh?
โอ้โห
¡Recuperan la ventaja de nuevo!
หลายคนก็ชอบบอมไปเลยนะครับ ไม่ทันสังเกตเอ็มบัป
La distancia no le ha supuesto ningún problema.
เป้ แสบจริงๆ ฮะ ไปรอดักอยู่แล้วนะ ครับ
En ese tipo de jugada es de los mejores del mundo. Es que es un auténtico cañonero, es un espectáculo.
คือ จังหวะฟรีคิกอะ แทนที่จะเตะเร็วๆนะเข้าใจไหมใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย โอ้โหค่อยๆวาดลวดลาย วาดแขนคู่ต่อสู้รู้พอดีครับว่าจะเตะไปที่ไหนอะบางทีจังหวะเล่นเร็วมันควรจะเล่นเร็วได้เนาะจังหวะแบบนี้นะค่อยๆขยับเอี้ยวตัวเอี้ยวแขนกว่าจะ เตะส่งได้เขารู้หมดอะฝั่งตรงข้ามว่า
Tienen un gol de ventaja.
จะเตะไปตรง
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles.
ไหนนะ
Es que el noventa y nueve por ciento de las veces acude al rescate de su equipo cuando más lo necesita.
<laughs> แล้วแก้ไขไม่ ได้ซะด้วย โอ้ย
Un goleador es esto.
ก็ต้องป้องกันแล้วครับต้องระวังให้ดีจังหวะนี้
¿Podrá superar la línea defensiva?
สามประตูต่อสองแล้วฝรั่งเศสมาอีกแล้วครับลากาเซตพลิกไปทางด้านซ้ายครับเมนดี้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 โดนสกัดเมนดี้พยายามจะฝืนไปเองครับเหมือนสองจิตสองใจจะจ่ายหรือไม่จ่ายดีนะเพราะว่าจ่ายไปก็ต้องดูจังหวะเพื่อนด้วยนะครับต้องดูจังหวะของอังกฤษโอ้ยซานโชจ่ายเสียแล้วครับจ่ายตัดหลังกินวูดโอ้โหว่าที่เพื่อนร่วมทีมแมนยูหรือเปล่า
Buena posición para él. Una intervención providencial. Debía ser perfecta y lo ha sido. Tienen la oportunidad de contraatacar. Y vuelven a iniciar la jugada desde atrás.
<laughs> จ่ายไม่เข้าขากัน เป็นบอลของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งครับ
Pogba. Kanté.
เหลือไม่ถึงห้านาทีฮะบอลมาถึงป๊อก บารอจังหวะพลิก
Unos instantes más
ป๊อกบายังคึงยังคึงเหลี่ยมได้อยู่ครับย้อนมาที่ปาวาปาวาจะคืนป๊อกบาเอาแรงไปครับไปถึงชีเวล
y habrá acabado el sufrimiento.
เลยเอาละครับเป็น
Me parece que la defensa se ha quedado dormida, de verdad.
โอกาสของคุณเบฟที่จะได้ตีเสมอ
Ha sido una pifia tremenda y lo saben, ojo, ¿eh?
จากจังหวะนี้แรดฟอร์ดโฟฟาน่าไม่เข้าครับย้อนมาที่เฮเดสันแทงมาให้กับกรีนวูดตบเข้าไปด้านในให้กับ
Abre el campo.
แรดฟอร์ดแล้วจิ้มต่อจะให้ซันโชบอลฉลับเอาเสียบเลยไม่โดนบอลครับ
Pueden tener una buena ocasión.
มาไปเข้ามือของฮูโกยูริสทดสี่นาทีครับ
Kanté
ฝรั่งเศสได้บุกด้วยนะครับ หมดไปแล้วสาม
decide mandarla hacia adelante.
นาที น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วครับจะได้ประตูเพิ่มหรือเปล่าไม่ ได้ยังไงยังไงจิ้มต่อแล้วก็เซต
El corte ha sido crucial. Se veía que esa jugada tenía mucho peligro.
ยังไปขโมยมาได้ ครับจะเอาอีกหรือเปล่าครับดูกุเล่ไปแล้วแม็กควายตบมาด้านในครับแล้วจะให้กับลากาเซตไม่ถึงแล้วครับแม่หมดเวลาการแข่งขันครับคุณเบฟแม่มาพลาดในช่วง
El árbitro pita al final del partido y la multitud Lo celebra.
การเปิดจากตั้ง เตะจากผู้รักษา
Después de una batalla tan reñida, el
ประตูนะฮะโอ้ โหนี่ขนาดประสบการณ์ขนาดนี้ยังมีพลาดลักษณะแบบนี้ได้นะฮะโอ้โหต้องระวังกันให้ดีครับ <laughs> สุดท้ายนะครับผมก็แม่ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแบ่งกันไปคนละสามแต้มนะฮะนัดแรกเนี่ยคุณเบฟได้ไปสามแต้มชนะ สองหนึ่ง นัดที่สองนะครับ คุณพีเนี่ยเอาคืนได้สำเร็จนะครับสามประตูต่อสองนะครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหฝั่งของคุณพีเนี่ย สี่นัดมีเก้าคะแนนนะครับโอกาสเข้ารอบสวยเลยครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ